ตอนนี้ผมมีแฟนเพจ Facebook แล้วนะครับ สามารถเข้าไปกดไลค์ กดถูกใจ กดแชร์ หรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆจากผมนะครับ ลิงก์แฟนเพจอยู่ด้านล่างเลยครับผม ผมไม่ได้ตั้งใจที่จะฟาร์ม candy นะครับ ตั้งใจฟาร์ม Tech Coin แต่ candy เนี่ยมันดันได้เยอะนะครับ และก็บวกกับอัปเดตจะมาในอีก 2 วันนะครับ เสียดาย candy นะครับ เสียดายที่จะต้องทิ้งไปเปล่าๆ ครับ สุ่มกันอีกรอบหนึ่ง ทีแรกเนี่ยกะจะไม่สุ่มแล้วนะครับ แต่ด้วยความเสียดายไง มันทนไม่ไหวจริงๆ เปิดบูธกันหน่อยนะครับ เปิดไปสัก อย่างละ2ใบ เปิดหัวมาแจมๆได้ไหม epic ออกไม่ถือว่าแจมนะครับ มันต้อง legendary ไม่ดิ ไม่เอา epic อะ มันต้อง legendary เท่านั้น จบเลย จบเลย300เกือบจะ400ล้านนะครับ มาดูกันว่า mythic ครั้งนี้จะออกกี่ตัว ผมเปิดไปเนี่ย มันมาประมาณ4ตัวนะครับ แล้วก็เอาไปรวมแตกครับ เดี๋ยวจะเชื่อ ไปยาวๆกันเลย เยี่ยม เฮ้ยพ่อนม เฮ้ย จริงจังปะเนี่ย เฮ้ย กี่ตัวติดแล้วเนี่ย มันต้อง mythic นะ จังหวะนี้ ผมว่าอย่างน้อยเนี่ย 2ตัวนะครับ300ล้านเนี่ย อย่างน้อย2ตัวเลย mythic มั่นใจในดวงว่ะ วันนี้ มั่นใจในดวงเลย legend ตัวที่เท่าไหร่ น่าจะ4 น่าจะ5นะครับ ประมาณนี้ เปิดไป33ตัว ถือว่าน้อยนะมันต้อง mythic เท่านั้นนะครับ ถึงจะดีใจอะ่ะ เปิดมาแล้วประมาณ 3-40 ล้านนะครับ legend มาไม่ถึง10 แต่โอกาสและความหวังมันยังมีอยู่นะครับ ว่า mythic เนี่ยมันจะต้องมา โอ้โห นึกว่าป่าช้าพ่อหนุ่ม เงียบเกิน ไม่มาเลย Epic Legendary และก็ เนี่ย มันก็เป็นซะอย่างเงี้ย ทักไม่ได้ สงสัยต้องทักตัว Mythic บ้างละ เริ่มเลยนะ Mythic ไม่มาเลย Mythic เนี่ย โอ้ไปอยู่ไหนเนี่ย Mythic น่าจะไม่มาว่ะ เวลาอัดคลิปเนี่ยไม่มาเลย มันเป็นอะไรของมันเนี่ย Mythic เฮ้ย ไม่มาจริงเหรอ อันนี้บ่นตั้งนานแล้วนะ Mythic ฮัลโหล เฮ้ย Epic กับ Legend มาบ่อยนะ <laughs> ไม่นับนะครับ ตัวนี้ไม่นับ Mythic ไม่มาบ้างเออ จะน้อยหน้าคนอื่นเอานา Mythic อะ อ้าว เต็มเร็ว เปิดไป 102 ตัวนะครับ Legendary มา 9 ตัวนะครับ ส่วน Epic มา 18 19 ตัว 102 ตัวนะครับ Legendary 12 Epic 19 ตัวละกัน เดี๋ยวไปรวมแป๊บนึง เทคนิคนะครับ เทคนิคที่จะสุ่มให้ได้ตัว Mythic เวลาเดินเข้ามาเนี่ย เราจะต้องบ่นพึมพำนะครับ ว่าแบบ Mythic เนี่ยไม่อยากได้ แค่มาสุ่มทิ้งสุ่มขว้างเนี่ย แล้วก็กดสุ่มเลย ยืดหน้าจอด้วย เป็นไง Epic และตัวต่อไป Legendary เอาไหมนะครับ เอาไหมเอาไหม <laughs> สูตรมันอาจจะเพี้ยนนะครับ นม ดีๆหน่อย ไอ้นม เฮ้ยนม ขายหน้าเขานะเอ้ย เอาเป็นว่าตัดไปตอนที่ Mythic มาแล้วกันนะครับ ไม่รู้ว่าจะมาหรือเปล่า ตัดไปเลย ตัดไปเลย เฮ้ย เป็นไง คุณผู้ชม คุณผู้ชม เป็นไง ผมก็มีวาสนานะครับ แบบเปิดโชว์คนอื่นอ่ะ ไม่ต้องนอกรอบ เออเฮ้อผมบอกแล้วไง ตัดมาตอน Mythic ออกอ่ะ โอ้โห เป็นไง พูดไม่หยุดเลย โอ้โห ดีใจจนแบบพูดไม่หยุดเลย เดี๋ยวจะเชื่อ เหมือนเดิมนะครับ ตัดไปตอนที่ Mythic มันออกมาอีกรอบนึง <laughs> ผมเลยอย่างชอบตัวเองเลย ขออภัยด้วยนะครับ เคี้ยวหมากฝรั่งอยู่ โอ้ยสำลักเลย มาแบบโอ้โหให้จังหวะหน่อยก็ได้ กำลังกลืนน้ำลายเลย พ่อหนุ่ม โอ้ย โอ้ยน้ำตาไหล โอ้ยสำลักจริง ตัวที่2มาแล้วนะครับและ candy ยังเหลืออีก180ล้าน โอกาสนะครับ มีโอกาส ตัวที่3จะออก เหมือนเดิมอีกเช่นเคยนะครับ ตัดไปตอนที่ mythic ออกมาแล้วกัน ไม่พูดอะไรเยอะนะครับ เอ้ยสำลักน้ำลาย 2ครั้งสุดท้ายนะครับ โอเค อ้าว <laughs> ไม่พอ 300เกือบจะ400ล้าน candy นะครับ ได้ตัว mythic มา2ตัว <laughs> จะนึกทำไมนานเนี่ย มาแค่2ตัว ถ้า4ตัวนั้น ผมไม่เอาไปรวมแตกนะครับ โอ้โห ป่านนี้ได้ golden ละ ก็ตามคาดเลยนะครับ คาดว่าจะได้สัก2ตัว มา2ตัวจริงๆ เป๊ะๆเลย2ตัวไม่ขาดไม่เกิน ก็คลิปนี้น่าจะแค่นี้นะครับ ก่อนจะปิดคลิปอย่าลืมไปกดไลค์แฟนเพจนะครับ ย้ำเลย ไปกดไลค์ด้วย เวลามีข่าวสารเนี่ย ผมจะอัพลงในแฟนเพจก่อนนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมมาถึงตอนนี้ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ไปละ บาย